เขาจะมีหัวรบนิวเคลียร์ไปไว้ทำไมเนี่ยถ้าอยากถามอยากจะถามจีนเหมือนกันอะไรครับปีหนึ่งผลิตหัวรบจีนปีละร้อยตอนนี้มีหกร้อยแต่เชื่อไหมขนาดมีหกร้อยยังน้อยกว่ารัสเซียกับอเมริกาแต่เป็นประเทศที่ตอนนี้มีผลิตหัวรบนิวเคลียร์ที่เร็วและมากที่สุดในโลกแล้วครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Central Retail Corporation จำกัดมหาชน
เขาจะมีหัวรบนิวเคลียร์ไปไว้ทำไมเนี่ยถ้าอยากถามอยากจะถามจีนเหมือนกันอะไรครับปีหนึ่งผลิตหัวรบจีนปีละร้อยตอนนี้มีหกร้อยแต่เชื่อไหมขนาดมีหกร้อยยังน้อยกว่ารัสเซียกับอเมริกาแต่เป็นประเทศที่ตอนนี้มีผลิตหัวรบนิวเคลียร์ที่เร็วและมากที่สุดในโลกแล้วครับ มาคุยเรื่องหนักๆกันนิดนึงนะฮะสถาบันวิจัยสันติภาพนานาชาติสต็อกโฮล์มที่เรียกว่า เอส ไอ พี อาร์ ไอ บางคนเรียกซิปริอย่างนี้เป็นต้นคือมันเป็นมันเป็นสถาบันนะครับที่เขาดูแลเกี่ยวกับเรื่องของพวกระเบิดนิวเคลียร์ปรมาณูหรือระเบิดพวกที่เป็นระเบิดเคมีอะไรต่างๆทั่วโลกด้วยนะฮะเขาออกรายงานมาฉบับหนึ่งนะครับเป็นรายงานที่น่าสนใจครับว่าขณะนี้เนี่ยประเทศจีนเนี่ยนะครับมีการผลิตแล้วก็สะสมคลังแสงที่เกี่ยวกับยุทโธปกรณ์ทางนิวเคลียร์เนี่ยนะ ในอัตราที่เพิ่มขึ้นรวดเร็วมากกว่าประเทศอื่นๆในโลกใบนี้เออ คือเวลาเราพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของยุทโธปกรณ์หรือพวกระบบอาวุธทางนิวเคลียร์เนี่ยนะฮะในปัจจุบันเนี่ยนะครับมันก็มีหลายอย่างนะฮะมีทั้งไอ้ทั้งตัวระเบิดเองหัวรบเองนะฮะและประเภทของระเบิดเองพิสัยในการทำลายล้างอะไรก็แล้วแต่ก็ต่างกันไปแต่อันเนี้ยเขาวัดกันที่หัวรบนิวเคลียร์นะครับปรากฏว่ารายงานฉบับนี้บอกว่าประเทศจีนกลายเป็นประเทศที่ผลิตและเก็บสะสมหัวรบนิวเคลียร์เพิ่มขึ้นมากที่สุดในโลกครับ เขาเก็บเท่าไหร่รู้ไหมแล้วเขาผลิตรู้ไหมปีหนึ่งเท่าไหร่ผลิตปีละหนึ่งร้อยหัวรบนิวเคลียร์นะฮะตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นมาคือแสดงว่าตั้งแต่ผ่อนคลายโควิดปั๊บเนี่ยพี่พี่จีนแกก็ปั๊มหัวรบนิวเคลียร์เลยนะฮะปีละร้อยลูกนี่นะฮะจนกระทั่งขณะนี้เนี่ยมีการสะสมหัวรบนิวเคลียร์ในประเทศจีนอย่างน้อยนะหกร้อยหัวนะฮะ ทีนี้ไอ้ตัวเลขหกร้อยหัวเนี่ยบางคนอาจจะฟังแล้วแปลกใจว่าเอ๊ะถ้าไปเทียบกับประเทศอื่นนี่มันน้อยหรือมันมากคำตอบคือมันยังน้อยกว่าประเทศอื่นอยู่นะฮะตอนนี้ประเทศที่เยอะที่สุดจริงๆเนี่ยนะครับก็คือรัสเซียกับอเมริกาเนี่ยเยอะจริงนะฮะก็ไม่รู้ว่าเป้าหมายของจีนต้องการจะจะจะสะสมขึ้นไปให้มันใกล้เคียงกับสองยักษ์ใหญ่พี่เบิ้มนี้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้กันนะฮะแต่ว่าตัวเลขที่ออกมาทั้งหมดเนี่ยนายฮานคริสเตนเซนซึ่งเป็นผู้ร่วมงานอาวุโสแห่งสถาบันวิจัยสันติภาพนานาชาติสต็อกโฮล์มเนี่ยนะครับเขาก็พูดถึงครับว่า คือในปัจจุบันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีก็ดีไม่ว่าจะเป็นสถานที่ผลิตก็ดีไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบที่ใช้ในการแบบคิดวิจัยและออกแบบในการสร้างหัวรบนิวเคลียร์เนี่ยมันทันสมัยหมดมากโดยเฉพาะระยะเวลาในการผลิตนี่ โอ้นี่เรียกได้ว่าแบบผลิตเร็วขึ้นเพราะว่ามีเทคโนโลยีในการผลิตแล้วก็การการดีไซน์หรือการใช้พวกวัตถุดิบ สารตั้งต้นประเภทอื่นๆในการผลิตหัวรบนิวเคลียร์เนี่ยเป็นสารในยุคสมัยใหม่กันเลยนะครับดังนั้นจึงทำให้ประเทศที่มีศักยภาพใหญ่ๆทางการทหารเนี่ยก็จะเพิ่มการผลิตและสะสมหัวรบนิวเคลียร์เนี่ยได้อย่างรวดเร็วอย่างเช่นประเทศจีนนะครับนอกจากนี้ต้องยอมรับนะครับว่าประเทศจีนเองมีทุนค่อนข้างหนามากๆเลยในแง่ของเรื่องงบประมาณทางการทหารและยิ่งในช่วงประมาณนับตั้งแต่นะฮะ สิ้นสุดสงครามเย็นมา ซึ่งมันไกลพอสมควรนะฮะแต่มันมีตัวเร่งมาเนี่ยนับตั้งแต่เรื่องของความขัดแย้งด้านการเมืองการค้าระหว่างประเทศแล้วก็เกิดคู่ชกมาตั้งแต่สามปีกว่าก็คือยูเครนกับรัสเซียเสร็จแล้วก็เกิดปรากฏการณ์อะไรต่างๆมาเนี่ยทำให้จีนเขาเพิ่มศักยภาพทางการทหารสูงมากและหนึ่งในนั้นคือหัวรบนิวเคลียร์ด้วยนะครับแต่นี้การเพิ่มหัวรบนิวเคลียร์ตรงนี้เนี่ยนะฮะทางนั้นของโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนเนี่ยเขาก็บอกบอกเรื่องนี้เพราะเขาเห็นรายงานใช่ไหม เขาก็ตอบในทางการทูตของเขาได้ดีนะฮะคือเขาก็บอกว่าคือการที่จีนมีอาวุธนิวเคลียร์หรือหัวรบนิวเคลียร์ไว้ครอบครองเนี่ยเขาบอกว่ามีไว้เพื่อป้องกันตัวเองไม่ได้ว่ามีไว้สำหรับจะไปบุกรุกโจมตีละลานใครอันนี้สิ่งที่กระทรวงการต่างประเทศของจีนพูดนะครับสองเขาบอกว่าไอ้การมีไว้รักษาก็คือต้องมีรักษาอยู่ในระดับหนึ่งที่จำเป็นต่อความมั่นคงของชาติ แล้วจีนก็บอกเขาไม่มีเขาเรียกอะไรฮะความตั้งใจวัตถุประสงค์เลยในการที่จะไปผลิตหัวรบนิวเคลียร์แข่งกับประเทศอื่นๆที่ต้องการผลิตหัวรบนิวเคลียร์เพิ่มมากขึ้นสามข้อแล้วนะฮะแล้วโฆษกกระทรวงการต่างประเทศก็บอกไปครับว่าเขาบอกว่าจีนเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะเขาบอกอย่างนี้นะประเทศจีนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยมีนโยบายชัดเลยนะฮะ ไม่ใช้อาวุธนิวเคลียร์ก่อนประเทศไหนแน่ๆนะ เขาพูดงั้นนะฮะ คือก็มีหลายประเทศนะฮะที่ผลิตสั่งสมหัวรบนิวเคลียร์แล้วก็ใช้ยิงใช้ทดสอบอะไรกันว่าไปนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นเหตุผลจีนบอกใช่มีมีกำลังมีเยอะขึ้นแต่ก็มีแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นประเทศแรกที่กดปุ่มใช้นี่นะครับนะฮะแล้วสิ่งที่เขาบอกต่อไปนี่นะฮะเขาบอกเลยครับว่า สัญญาด้วยนี่จีนเขาสัญญาว่าไม่ว่าด้วยเงื่อนไขอะไรก็แล้วแต่นี่นะฮะ จะไม่มีการใช้อาวุธนิวเคลียร์กับรัฐหรือประเทศไหนก็ตามที่ไม่มีอาวุธนิวเคลียร์หรือในพื้นที่ไหนก็ตามที่ประกาศเป็นเขตปลอดอาวุธนิวเคลียร์เขาจะไม่ใช้อาวุธนิวเคลียร์ แต่ถ้าตีความข้อนี้ให้ดีๆนะฮะ เขาจะไม่ใช้อาวุธนิวเคลียร์กับประเทศไหนก็ตามที่ไม่มีอาวุธนิวเคลียร์ เพราะฉะนั้นประเทศไหนมีอาวุธนิวเคลียร์ก็ไม่แน่ว่าเขาจะใช้แต่เขาก็บอกว่าเขาก็จะไม่ใช่ประเทศแรกที่ใช้นะครับดังนั้นเนี่ยถึงได้แบบมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับว่ายักษ์ใหญ่ทางเศรษฐกิจเบอร์สองของโลกและใหญ่ที่สุดในเอเชียตอนนี้เนี่ยนะครับเร่งผลิตเกี่ยวกับหัวรบนิวเคลียร์ขึ้นอย่างรวดเร็วและกลายเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงระดับประเทศและระดับภูมิภาคอย่างแน่นอนในสัญญาณขณะนี้นะครับ